ฟุกดูหน้าที่นะฟุกดูหน้าที่นะฟุก
อย่า
โจโจโจ สวัสดีผมคือลามอน
โจ๊กทุมทุม
โจ โจถึงถึงโจถึงถึงโจ
ไอเมฆนี่ตัวอะไรวะ
เออ
ยาโอะ
อัดแล้วไม่กระตุกดีวะ
อ่ะมึงอัดเหรอ
เมฆเล่นนัดนัด
เออยังอัดอยู่ โจ
อะสับเปลือ
คนละเลนนะสามคน คนละเลนเลย
เออจะเจอใครว่าโอ้ยลุ้น
พี่โน้ตกูตีแล้วสักพี่โน้ต
โอ้ยลุ้นโอ้ยลุ้นจะเจอ
โจ
อุ้ยอุ้ย
ใครโอ้ยลุ้น
โจ
อุ้ย
โจแห้งแห้งแห้ง
อุ้ย แหกเลย
แห้ง
อย่าให้เล่นรัก
เดินดูดแล้วเนี่ย
พึ่งอย่าให้เล่นรักบอกแล้วเนาะ
อมแล้วดูด
แน่นอนว่าคุณต้องเจอของ
สองสูง
แล้วดูดเอามือจกตูดแล้วเอามาดมอมแล้วดูดนี่แน่
โอ้ยตัวตัวเลยทีมเลย
ไปไหน ไปไหนไปไหน
จะเอ๋
มาดิมาดิจะไปไหนเอาเอา
โบไปไหนอะโบ
เรามา
โอ้โหโบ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 แลกเลนกัน
น็อต
โบโบมาล่างนะโบมาล่าง
หาสัตว์
นอยิงมาเลยฮะ
ไอ้นัทไอ้นัท
โบมาล่างโบมาล่าง
ฮะ
เอาจริงมึงต้องมากลางเว้ยเพราะตัวของกลางของถูกสุดในทีม
โอ้ no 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 no
เฮ้ยลองลอง
อย่างนี้ไม่
โบมาล่างนะ
เดี๋ยวเรา
เอา no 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 อย่างนี้ไม่ดีเอา
นี่
เดี๋ยวเราเกิดก่อนแล้วค่อยไป
เราสลับที่กันโบ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จัดไป
พบเจอแล้ว
ไม่ต้องมาฟาร์มเลยนะไม่ต้อง
เช็ดเช็ด
มาหา
มาฟาร์ม
ชา
มาหาแม่มึง
เลย
ไม่ยุบเลย
เจอแล้วหุยหุยหุย เต่ามารีอะไรมาตั้งแต่ไกลเลย
เอาค่ะน้อง
โอ้จะไหวไหมไม่เจอกันเลย
จะฟาร์มไป
เจอเจอ
อะโจโจอะไรอะไรเต่ามาริโออะ
ไกล
อะไรอะไร อะไรอะไร อะไร
จะเอาบ่จะเอาบ่จะเอาบ่
ค้างค้างค้าง
อะไร
ค้างอ่ะกูขอก็แล้วกัน
อะไร
แฮ่
อะไร
นาด เฮ้ยใจเย็น
อะไร
ใจเย็น โต๊ะ โต๊ะอ่าเอาบ่เอาบ่ เอาบ่ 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 ไอ้เจ๊อีแห้งลาก่อน
ตาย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 แล้วเออ
เอิร์ธบัต
เรียบร้อยครับพี่น้องเรา
เฮีย
แห้งไอ้ตาเอาบ่
ไอโบไม่กล้าเข้าเว้ย
เอาบ่
อิงอะไรวะ อิงอะไรอ่ะโอ้อิง
แล้วดิ
เอาบ่
โทษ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 
บอกแล้วอย่า
เชี่ยแหลกว่ะ
บอกแล้วอย่าให้กู
โบบัตรไม่ได้
เดี๋ยว
เล่น
ขอเช็ค
ไปเอาคืนเดี๋ยวไปเอาคืนเดี๋ยวไปเอาคืน
ขอขอเช็คขั้นบัตรกันแล้วกันนะ
อ่าได้ ให้มันจริงก็แล้วกัน
ขอเช็คขั้นบัตรกันแล้วกันนะเบิร์บัตรไม่ได้
กันบัด
เชี่ยแหลกว่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนไม่ได้อัพ skill Q ไง
เอาตัวกูอยู่นี่เหรอไอ้เชี่ยแม่กูแหลกแหลกใจเย็น
ไม่มี skill โจมตีแล้ว รอเวลสองนี่
กูแหลกอยู่แม่
กูนี่คือผู้ที่รังแกคนแรกไอ้สัส
รอกูแป๊บนึงกูมาแล้ว
นะวะยัง
ฮะไอ้สัส
ยังมาอุ้ยวิ่งมาแล้ว เยอะเยอะไอ้บอลไป
skill Q มาแล้ว
แน่
กูมาแล้ว
ไปแล้ว
กูมาแล้ว กูมาแล้ว กูมาแล้ว
ไป
โอ้โบใจเย็นดิโบ
กูมาแล้ว
ตายอะวะ
หืมต่ำตัว
โอ้ไอ้เมฆมึงกับกูนี่ต่างคนต่างเกือบตายเลือดเท่ากันเลยอะ
โอ้ยโดนกาเลนเล่นโอ้ย
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
โอ
อ้าวเหี้ย
้
เซคันบอร์ด
ไปเกินก่อน
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ย
ถ้าเมื่อกี้เล่นรักนะไม่ได้เกิดหรอก
ทีมกูเล่นอะไรกันเนี่ย
แห้ง
โอ๊ย
เฮ้เฮ้
เออเงอเงอ เงอเงอเขาเสียใจ
เต้าขนอง
ไอ้เมฆมีเลนแล้วเนี่ยที่ยังฆ่ากันไม่ได้
จอก
เล่นเล่นกับข้าได้หมดเลย
แพ้สัตว์แพ้แพ้
ได้ได้ได้
เรียกไม่ทัน
อืมเกือบไปแล้ว
ไอ้ปุ๊กแม่งหายตัวน่ะ
ไม่ใช่นะ
เมื่อกี้กูลองไปปิดนู่นปิดดีมาเว้ยแหละ
แพ้ แห้งแห
อุ้ย
้ ง
อะไรวะที่
ผมไม่น่าแจกเลย
ของอะไรเล็ก
รู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวเลย
เพิ่งรู้ตัวเหรออิงกูถามให้คำ
แจ้ง มากเดี๋ยวมันก็เกิดกันหรอกไอ้เหี้ย
ล่างล่างกับบนเนี่ยฆ่ากันได้อะ
เออ
กลางนี่ไม่ทำอะไรเลย
เล่นกูเนี่ยกินกันไม่ลงอ่า จัดไปเลยนะ <laughs> อย่าให้เสีย
ไอ้โน้ตไอ้สัตว์มาแกล้งกูกูรู้แหละ
นัดอยู่ไหนนัดอยู่ไหน กำลังล่า
ไอ้
ถอยมา
ไอ้เมฆมึง มัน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 สร้างแล้วมันก็มายืนนอกโลก
ไอ้กูตีนนี่
โอ้ใจเย็นโบโบโอ้ผมเจ็บ
หลุดโลกมาอย่าง ผ่าน
อย่าเดินเข้าไปเลย
โอ้โบใจเย็น โอ้โบใจเย็นตี้โอ้
มึงเดินมาไงไอ้สัตว์แห้งแน่มึงอยู่อย่างนั้นน่ะ
ย
ต่อให้เลือกกูเหลือครึ่งหลอดเลย
มา มาเถอะมา
พูดเองนะ
มาเลยมาเลยโผล่มาเลย โผล่มาโผล่มา โผล่มาดิ โผล่มาโผล่มาดิ
เกลียดเข้าไปอ่ะกูกูเข้าไปแล้วดู มึงมาให้กูฆ่าเดี๋ยวฟุกเดี๋ยวมึงเดี๋ยวทีมได้เกิด
เอาสิเอาสิเอาสิ
แห้ง แห้ง ยังไม่แห้งยังไม่แห้งไอ้สัตว์เมฆลาก่อน
ไอ้เหี้ย
ตีไปเลย
ไอ้
เฮ้ยตอนนี้ฝั่งเราใครตายนี่ถือว่าห้ามตายนะเว้ย
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
หมายแบบเอาจริงละเอาจริงละ
อุ้ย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 โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เหี้ยก็นึกว่าจะได้ไอ้สัส ไอ้เชี่ยโน้ตมึงมาไหมมึงมาไหมแน่จริงมึงมาไหมไอ้สัส
เรื่องอะไรกูจะไป
ใจเย็นดีวะ
แป๊บนึงไอ้โน้ตโน้ตอยู่ไหนมา มา
เฮ้ยไอ้เมฆ
มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
เมฆ
โจโจ
กูกับไอ้โน้ตอะดูโอเก่าเว้ย
เออกูกูโซโล่ไอ้สัส
มึงเป็นแค่คู่ใหม่อย่ามาดูถูกกู
โซโล่
กูใหม่เฮียกูโซโล่มึงเห็นเหรอ
โอ้โหมึงคู่ไอ้แว่นโอ้โหวันเนี้ยทำร้ายจิตใจกูมากเลยสัตว์
เฮียเลย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีเหตุ
แห้งแน่
ไหนไหนมาหงมาแห้งอยู่ไหนอยู่ไหนเหอะ
อมแล้วดูด
อยู่ไหนเหอะ
อมแล้วดูดเอามือจุกตัวดง
เอ้ย ไอ้คนแค้นตีเฉยเลย
ไอ้เชี่ยกูแหลกมากอ่ะพูดตรงๆเลย
อิงอิงเราเราแพ้คิวเราก็ไม่เป็นไรเว้ยแค่แต่เราได้แต่เราได้ป้อมก็พอแล้ว
มาดิมามา
แล้วทำไม่ได้ทั้งป้อมไม่ได้ทั้งคิว
มามา
เมฆ เมฆอย่าพูดอย่างนั้นไปเพราะว่าป้อนบนกับป้อมล่างกูดันนะเว้ย
เออดูด้วยเนี่ยดูด้วย โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห ไม่ค่อยก็ได้
อิงอะไรวะมึงก็แค่นี้ก็ฆ่าไม่ได้
มันหนีอะ
นะ
เอาแห้งแห้งจริง
เอา
เมฆหลังเมฆหลังเมฆหลัง
ไม่รู้ว่าหลัง ไม่
โอ้กาลิน่าตีมาแล้วเนาะ
ไม่เพื่อนว่าไม่
โอ้ยเหี้ยกดผิดโอ้โหลืม
สัตว์
ไม่ ติดใจ
เอง
ๆแห้งแห้ง
สแต็กสแต็กที่ไออะไรวะสแต็กไอนี่ได้นะมึง
อย่ารู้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 
แค่พวกกูเห็นเทปปุ๊บไม่ต้องวาง
ปุ๊บปุ๊บถ้าถ้า
<laughs> ตรงกลางเลย
ปุ๊บปุ๊บถ้าสมมติมันหายไปบอกกูด้วยส่งสัญญาณอ่ะ ส่งสัญญาณแบบเนี้ย เข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยข้างล่างมันหมาไป
โอ้ย
ลองโอ้ย
กลับมาแล้ว
ไหนบอกเห็นเหตุอะเมฆไหนคือคอเห็นเหตุของมึงอะ
เห็นแล้ว
โอ้
สามอันนะสนุกไหมสามอันสนุกไหมเมฆ
ครึ่งรอดเอง
<laughs> อร่อยไหมสาม สามดอก
รอดเองครึ่งรอดเอง
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
ฮะ
มาดูตรงนี้ดิ เนี่ย มาดูดิ
รักรัก
ทันแล้ว
ไหน
มันหายไปไหนไว้เด็ก
อ้าวเต่า เต่ามาริโอมาเร็ว
อ๋อ
มาเร็ว เจอเต่ามาริโอเลย
วันเสาร์
มา
ตื่นสายได้
ยากแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ตื่นสายได้อะตื่นทัน
ว่าน
ครับ
ย้ายปลั๊กไปชาร์จนู่นเลยโคตรดึงเน็ตเที่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟุกช่วยด้วยฟุก
มีปัญหากับเพื่อนบัวเมฆ
ทำไมเล่า ทำไมเล่า
มีปัญหากับเพื่อนบัวเมฆ
อุ้ย
เออทำไมเล่า
โจมตีโคตรโหดอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าลุมกูนักดิโอ้โห
ล้างได้อีกแล้ว
โอ้ดูดิ
ไอ้พวกชอบลุม
เขาเรียกว่าแกนหนึ่งได้
เออ
เออ
เอาบอส
ไอ้หมามูไอ้พวกเนี้ยไอ้ตา
ก็กูเล่นเป็นทีมเว้ย
ผม
เขาเรียกว่าทีมเวิร์กเว้ย
เอาฟัง
อะไรไอ้สัส ไม่พูดละขึ้น ไอ้อิงมึงแจ้งไอ้เหี้ยโน้ตเกินแล้วแม่งเวลเจ็ดเท่ากูเลยไอ้สัส
ผมมาโหดตัวเนี้ยว่า
ครับ
<laughs>
<laughs> มาเร็ว
เฮ้ยตอนที่ฟาร์มเว้ยมันจะได้เวลตามพวกเรา
หมดไป
แต่ด้วยตอนนี้กูเปิดหมดโหดละ หมดโหดหมดโหดต่อยหมดโหดมาแล้ว
ไม่ใช่เล่นพี
ว้า
โหดมาแล้ว
บีเออ
วกลัวจุงเบย
ปุ๊บ
อย่าทำผมครับผมกลัวไปแล้ว
เนี่ยอยู่ดูนะอยู่ไหน <laughs> มาเร็ว มาเร็วมา
อย่าทำผมเลยผมกลัวไปแล้ว
โกจะ
มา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 ป้องป้องป้องยิงป้องยิง
แห้ง
อ้าว
แห้ง
แห้งแห้งคู่แห้งคู่
จัดเข้าไป
แห้งคู่แห้งคู่
แหกดู โอ้ย
ทำอะไร
เปล่า
มึงอยากแห้งอีกเหรอ
แห้งอะไรมาเถอะมาเถอะมามาคงมาแห้งเถอะ อืม
โอ้ยค้าง
จะแห้งอีกเหรอ โอ้
ข้างล่างสู้กันมันเยอะ
ดีนะไม่ได้เอา teleport
แน่นอน
เอาหมดไหมอ่ะ
แห้ง
ถ้ากูเอา teleport
สนุกมากข้างล่าง
แห้งแห้งไหม
ทำไมเล่าฮะ
เมฆ โดนเหตุมันช้ำใจไหม
คนจาก
โอ้โห
เอาที่มัน
ไม่ค่อยเจ็บ
ก็จับขึ้นมาโอ้
กอดป้อมกอดป้อม
มันไม่รู้ซะแล้วว่าผมไม่มีมานาและผมก็จะทำอะไรมันไม่ได้
โดนเหตุช้ำใจเลยเมฆ โดนเหตุช้ำใจเลยเมฆ
ปุ๊บไอ้สัตว์
มาเร็ว
โดนเหตุช้ำใจไหมเมฆ
อาร์ตมาเร็วอาร์ตมาเร็ว
ไม่มีตังค์อ่ะแป๊บนึง รอก่อนรอก่อน
ชาเดิน
รอมีตังค์
โอ้โห
ไหนอะไออาร์ตไม่เห็นมาเลยอะหายไปไหนวะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
อา
อาร์ต
ไหน
อุ้ยเจอเต่าแล้ว
จะเอาป้อมเหรอจ๊ะน้องโบจ๋า
เต่ามาเร็วเต่า โอ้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 มาเร็ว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 
โอ้ยป้อมล่างแตก
เร็วเห็นนะเห็นนะเร็วมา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 เร็ว อืม
อ้าวโบไม่ออกระวังนะจ๊ะโบจ๋า
เหี้ยอะไรวะ อะไรวะ
ไม่มี
เต่าเต่าทำอะไร เต่า
หมดตัว
เต่าเต่าเต่าไปไหน เต่ามาเร็วเต่า
อืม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 
เหี้ยมาทำอะไร
อุ้ย
วาเลนตู้เหรออาตีเหรอ
อุ้ยโอ้โหป้อมระเบิด
แห้ ง แห้งไป สุดยอดมาก
แห้งจริงๆ
อ่าเมฆเหลือมึงคนเดียวเลยว่ะ
คนเดียวก็เฟียวได้น้องรู้จักป่ะ
ดันป้อมดันป้อม ไหนมาโชว์เฟี้ยวทีดิ ว้ายโชว์เปียวจริงด้วยมาสิมาสิมาสิมามาสิมาโน้ตมาโน้ตมา หัวที่
ที่ที่ไหนไม่โดนครับ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเจ็บโอ้เจ็บหลาย
เรียบร้อยโชว์ฟรีมาก มังกรไหมเพื่อนว่าไงวะ
ชื่อโน้ตออกแทงนี่ว่ะใช่ไหมแทง
เพื่อนมังกรละ
เจ๊ง
เละมากสำหรับสำหรับเลสมึงเอาเลสมาให้กู
เอาแห้งแล้วรอเพื่อน
เอาไปเลย
แห้งเร็วจัง
เฮ้ยอี อีตังไม่มีเอาของอ่ะ
เรื่อง
ทำไมดี
แดง อันติ
กูแบบ
มี ดาวนอนด้วย
อันตีแห้งๆนะ
เออ โอ้แค่ชนนะสามร้อยกว่าแล้ว
เดี๋ยวอิงก็รู้ว่ามันจะเป็นจังใส
แห้งแน่
ใครมาเนี่ย
แหงมาล่ะแหงมาล่ะ
แห้ง
แหงมาล่ะแหงมาล่ะ
จริงอันติเออเจ๊ง
เรียบร้อยแฮ ปุ๊บปักให้หน่อย
แห้ง
แหงมาล่ะแหงมาล่ะ
อุ้ยไม่ไหว
พี่มาเอง
แหงมาล่ะแหงมาล่ะ
อ่านมามาจาก
ไม่ไหวไม่ไหว
มาทำไม มาทำไมก็ไม่รู้
ขอฟาร์มกันแป๊บเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย คอมช็อต
เฮ้ยยาซึโอะเนียนแล้วแห้ง
มามาไอ้สัตว์มึงแน่จริงมามึงมาตัวตัว
มาดิตรงกลางนะตรงกลางนะ
มึงอย่าลุมดิวะ มามา
มาเอ้ยเอ้ยเดินมาดิเดินมา
ก็มาดิก็มาดิไอ้สัตว์ก็มาดิ
อุ้ยอุ้ยโน้ตได้โน้ตได้โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยโน้ตได้เว้ย
โน้ตสบายเลยโน้ต
อุ้ยอุ้ยตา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 ย
อุ้ยโอ้ยโน้ตโดนกูว้า
เงอะ
เร็วเร็ว
ง่าย
ตายเลย
โดนเน็ตไอ้สัตว์
ไอ้เต่าเต่าไอ้เต่าอย่าเนียนมา
ไอ้เหี้ยโดนเน็ต
มา ไอ้รักอะไอ้รักอะ
ไร
มึงมาเลยมาดิมา
อย่าง
เออรักยาโอ้ยทีโม่ไม่เอาแล้ว
โดนเน็ตไอ้สัตว์
กาเลนระวังหลังเด้อ
อ้าวอ้าวป้อมแตก
แพ้
เฮ้ย
โน้ตโทรมา
กาเลนกาเลนร้อนมากาเลนกาเลน
แค่เราใส่
กาเลนกาเลนเอามากาเลนเอามากาเลนเอามาเร็วเร็วทีโม่ตามหลังมาแล้วทีโม่มาแล้ว
มาเอาฟิลเดย์
เลยอะไร
ทีโม่มาเร็วทีโม่มา โม่มาโม่มาเร็ว
เอาดิเอาดิไหนอยู่ไหนมาดิ
เอ้ยเอ้ย
มาอยู่ไหนวะ
กำกำลังล่าเต่าอยู่
โบอยู่ไหนวะ
ตายเต่า
ไหนสัตว์ใครล่าเต่าเพื่อนกูมาเด้มาเด้มาล่าเลยมา
ล้าป้อมแตกไอ้สัตว์
นี่เจอโม่อะโม่โม่หายไปไหนวะ
มาเด้ มาล่าเลยมาล่าเลยมามามาล่าเลย
นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก
มาล่าเต่าเพื่อนกูเลยมา
ไหนโม่โม่อยู่ไหนเฮ้ยพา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 ไปนี่จะเก็บสแต็กเร็วลุมมันลุมโม่เร็ว
เอาโม่ไม่ได้
ลุมโม่เก็บสแต็กเร็ว เอาอะไรก็ได้วะ
โง่ยากเลยนะเอาโง่ยากเลยนะ
จริงเป็นตัว เอาแม่งเลย
นัดเต็มตัว
โอ้รู้ช่วยด้วยเพื่อน
คิดว่ามึงจะล้าพวกกูได้มึงจะคิดว่าจะลุมพวกกูได้หรอ
เออตอน
ไหนวะ
ใจ
เหี้ยหาสัตว์
เขากำลังจะหน่อยการเล่นอยู่เลย
มันพุ่งไปอย่างไหน อุ้ยเต่าเจอเต่าแล้วเอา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 ขอโม่ขอโม่นะ
เอาเลยเอาเลย สตาร์ทเลย
เอาวอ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 โอ้เอาวอ
ไม่โดน ไอ้เมฆตายฟุกเออ
โอ้เอาวอโอ้เอาวอ
ฟุกต่อฟุกต่อฟุกไหวอ่ะฟุกไหว
โม่ไหนโม่
อิงเอาอิงเอาอิงเอา
มาเด้ มาเด้
โม่หนี
มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้
เหี้ยโคตรหาเลย
อะไรของเรา
โอ้จะเก็บโม่เอาสแต็กซะหน่อย
จะเก็บโม่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงรอเลยเดี๋ยวกูไปให้ถึงไปถึงตัวเลย
รอกาการเล่นหรือกัน
มึงเก็บ
มันมีรอบหนึ่งอะโคตรฮา
มึงเก็บไปได้นะมึงเก็บไปได้นะ
มันมีรอบหนึ่งโคตรฮาเลย
ไม่เอาแล้วดีดีกว่า
ที่มาเล่นบอล
อุ้ยเต่า
ที่เล่นบอลสามสามใช่ป่ะแล้วแม่ง
เต่ากับโอนี่นอนด้วยกันเลย
ทางเคนกับไอ้บิวอะหลุดหลุดทั้งคู่อะแล้วกูเล่นอยู่คนเดียวอะ โคตรระทึกอะ เล่นบอลสามสามอะไอ้ห่า กูเดินทั่วแบบ
เฮ้ยโม่อยู่ไหนหาโม่นี้จะเก็บสแต็ก
มาเด็กูอยู่บน
มึงคิดไม่จะเก็บมันง่ายๆเหรอ
เฮ้ยก็ลุงกับเองไงให้เองเป็นคนคิว
มาดิ
ลุมลุม
กูให้เลยมา
หมามากไอ้สัส
มากูต่อให้ลุมเลยเนี่ยมาเด็
เหมือนพูดเหมือนจะโหด
เออมาเด้
มาเด็เนี่ยกูยืนให้ลุมเลยสัตว์มายาโอมายาโอมานี่
มาเด้ อยากได้เปล่ากินได้เดี๋ยวมาหากูบนเลยมา
ยาโอ ยาโอมาไออาร์ไม่ต้องมามึงมึงมึงไป ยาโอมา
เออ
มา
มึงแทงไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมาดิเอาเอาบล็อกเอาบล็อกเอาตีตี
มา กินเด็ดมาหนึ่งหนึ่งกับกูมา
โอ้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
การเล่นมันมี
มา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 
จะเอาจริงก็หนี
มามาตามมา
เจอโม่แล้วเจอโม่แล้วไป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 เก็บโม่ไว้
ขึ้นมาขึ้นมากูรออยู่ข้างบน
เฮ้ย
ไปเก็บโม่กันโม่ขอเก็บ
กูเจอคนกลางทางไว้แบบ
เอาเดสัตว์ใครเจอใครเจอพวกกูกลางทางวะ
เอาเว้ย
นัดนัดใจเย็นนัดใจเย็น
เอา
อุ้ยเหี้ยตายอิงเอาอิงเอาอิงเอา
น้อย
อุ้ยตาบอด
จะเอา จะเอากูเหรอ
ไอ้
โม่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 เป่า
โอ้ยยอดเพื่อน
กลับบ้าน
มาตีกูวะ
เดี๋ยวการเล่นนะการเล่นไปไหน
โถโม่
ไอ้อิง
ฮะ
อิงไม่เปิดอันตีไอ้กูวะ
เมื่อกี้ไม่รู้ไง กำลังจะเปิด
โอ้โห
ลืมลืมลืมโทษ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 
สนุกดีไหม
กูก็นึกว่ามึงจะรู้ไอ้เหี้ยเอ้
ไปไหมไปไหมไปไหม
เก็บโม่
ย
ไปไหมไปไหมไปไหม
สนุกไหม
เนี่ยเป็นจริงอ่ะมาล่างอ่ะตั้งให้สามตัวเลย
ป่วยเลยอิง
เอาข้างนอก
ป่วยเอ้ย
โถเต้าเจอเดี๋ยวมันเจอมังกรฟ้า
เชี่ยอิงเนี่ยเมื่อกี้ถ้ามึงเปิดอันตีมันก็รอดเลยไอ้เหี้ย
อ่าโทษโทษโทษ
โจะโจะเทงโจะเทงโจะเทงโจะโจะเทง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 
โทษเหี้ยเลย
เอาบล็อก เอาบล็อก เกิดยังวะเกิดอะไรวะ
แป๊บนึงนะ
ตัดแค่ โจะเนี่ยยืน
การเล่นไปไหนจ๊ะ
ขึ้นมาตอนนี้ตอน
ใครวะ อินชัวร์
รักไปไหนจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยยาโอะไม่มีก็ไม่ช่วยทำอะไรได้หรอก
อาร์มดูเลือดกูดิอาร์ม
กูเกลียดโดนล็อกอย่างเดียว
อุ้ย
ทำไมเล่าฮะ ทำไมรักไปไหนจ๊ะเนี่ยรักไปไหนล่ะจ๊ะ
อันตี
แม่
อุ้ยเต่ามาเต่ามาเต่า
นั่นไงไอ้นัทมาทีเดียวตาย
สวย ขอขออีกขออีกโอ้โหไอ้โน้ต
อุ้ยเต่า
ไอ้โน้ตมาทำไม
โน้ตโน้ตโน้ต
นะ
ไม่น่าเลย
อดีตอดีตเลือดเหลือแค่นี้ก็ลุยได้
กูรู้ว่ามึงจะเอากูมึงมึงมาตรงๆเลย
มึงดูเลือด
ไอ้พวกต้นตีนนี่มึงมาไอ้สัส
ดูเลือด
เกิดเลยเนี่ย
ว่าสิบห้าจริงเหรอแค่นั้น
โอ้ย
โน้ตมาล้าได้สอง
มึงดูเลือดกูดิฟุก
หายวะ
ตัวเลย
บอกเลือดงี้เลือดมา
จริงๆเมื่อกี้ก็ไหวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาเลยเมฆเมฆเอ้ยเมฆเมฆเมฆจะเพิ่งคิวรอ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 ด้วยรอด้วยจะเพิ่งเก็บ
เลือดมึงเหรอ
เอ้ยมันมามันมาเอารักมันมาเอารักช่วยด้วย
ตัวแตก
เฮ้ย
รักตอบ
มึงวิ่งมาหากูนี่มา
เมฆเมฆเมฆเอาเลี้ยงไว้ก่อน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 
เมฆหนัก
เร็วเร็วเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ด้วย ช่วยด้วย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 
ไอ้ไม่ได้
กลัวจะไปไม่ทันว่ะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ช่วยด้วยดิช่วยด้วย
โม่โม่โม่มาระวังโม่โม่มา
เห็นแล้วกลางกำลังเดินมาใครไม่สู้มันตัวตัวมันหยาอ้วน
โม่มาตรงน้ำอ่ะ ป่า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 เร็วเร็วมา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 
สู้คนที่ใกล้ที่สุดในทีมเลยวะ
ใคร
เรื่อยเรื่อย
แผลติ๋ว
เอาละ เดี๋ยวก่อนไปเลยมันอยากไปแล้ว
ไหนไหนโม่เมื่อกี้เห็นโม่เดินมา
ถ่ายอะไรไม่ได้
หายตัวอยู่ดิ
หายไปแล้ว
ไม่
ใครวะ
ไปมาร์กรัก
ไอ้หมากูหายไปแล้ว
จริงเลย
เออ
การเล่นครับ
ไม่หายเลยเห็นยังอยู่เลย
การ การเล่นรับผมทำไมครับ
ยาโอหาย
มันมาร์กได้ไหนเลยควาย
การเล่น
สุ่มให้
เออ
มันสุ่มให้
แม่งขึ้นบนหัวเลย
มันสุ่มให้การเล่นอ่ะ
ยาโอมา เอาดิโน้ตไก่ไม่ดีล้างดิเอาเลยตัวตัว
เอาเลยเอาบอเอาบอไม่เอาบอ
ทำเกียร์มาทำอะไร
ไปไปไปเมฆป่ะ นี่โมโมโมอยู่นู้นโมอยู่นู้น เอาป้อมมันเอาป้อมมัน
เรียบร้อย
อ้าว กูไม่ได้ใส่ข้าวกูใส่ดำ
ไปไปไปแปลโม่แปลโม่แปลโม่
เออ
เฮ้ยเต่ามาเต่ามา เต่ามา โอ้ยอันตีไม่ทัน
เอา
เออ
โอ้โหอันตีเพื่อ จะรัก
ที่ยังออกไม่ได้ปะวะ
ไม่โทษโทษเมื่อกี้ปล่อยอันติไม่ไม่โดน
ห้าร้อย
พลังเต้าขนองไอ้ซ่า
เอ้ยพุกเอามังกรมาพุก
ห้าร้อย
สายฟ้า
ไปเลย
เออไอ้โน้ตมึงทำเป็นพูดไอ้เหี้ยมึงดูทีมกูไม่มีใครทำเป็นพูดไอ้กูไอ้มึงดูทีมกูมั้ง
ลูกข่างสายฟ้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีสามสิบตัวเดียวฝั่งนี้ก็มีสิบตัวเดียว
ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ย
ไอ้โน้ตอยู่มึงตายแล้วเว้ย
สามสิบตัวเดียวไอ้เหี้ยเหี้ยกูก็เล่นเป็นนะแต่ทีมกูไอ้โบไอ้ทีมเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยเหี้ยทำตัวเก่งกันไป สัตว์ มึงมาเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้ทีมเฮียเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
เตรียมกด อา แล้ว
เย็นให้ลูกเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นว่าแก้แค้นตอนเย็น
โอ้ยทักมาแล้ว
ตอนเย็นมึงใกล้เองอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเหมือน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 จะโดนลุมว่ะ
เฮ้ยกาเลนกาเลน
เหมือนแบบโอ้มันอยู่กลางกัน
ไอ้แก่แก่แม่ไอ้แก่
แกะอะไรมึง อุ๊ย ตกใจ อะไรเนี่ย
อะไรครับอะไร
อาร์ตระวังอาร์ตอาร์ตแก้แค้น
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อาร์ต
อุ้ย
ไม่
อะไร
เอาเหี้ย
แหลกว่ะ
อะไรโน้ต ระดับพี่แล้ว
สัตว์
อุ้ยโน้ตช่วยด้วย
เอาบอก
มามาอันติอันติเตรียมเตรียมกดแล้ว
อันตีเตรียมกดมึงกดด่วนไอ้เหี้ย
ไปดิกำลังมา
ไม่ทันแล้ว
พี่กลับก่อนนะโน้ต มาต่อเลยโน้ต สวย พี่ไปแล้ว
กระโดดหนีกระโดดหนีกระโดดหนีออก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 
ออกไม่ทันออกไม่ทันไปแล้วเออ
พี่กลับแล้วโน้ต
ตายทั้งทีมครับ
อ่า
เก็บไก่ ใครว่ารักไก่อ่ะคนผิดคิดใหม่ได้
เออเล่นหนึ่งหนึ่งก็เล่นกันเองก็หนุกดีเนาะ
เออ แต่ไม่ได้แต่ก็เหมือนมันฝึกอ่ะ
ต่อไปเล่นไฟดีกว่า พลังลูกทางไฟฟ้า
ถ้าเมฆไม่มีแว่นเมฆก็จะเป็นอย่างนี้
โถไอ้เต่า
เล่น
รอแป๊บนึงไอ้เต่า
อาร์ต
เราต่อจะห้าจะห้าสิบทูไหมแต่
ฮะ
ทูไหม
เต่าอยู่กลางเมฆเต่าอยู่กลาง
อาร์ตมึงไปนี่นะ
จับไป
อาร์ตอาร์ตมึงไปนี่
เอาเปล่า
จับไปจับไป
ห้าสิบทูนะ
ยืนรอเลยสัตว์
ไอ้เมฆคุยกับใครวะ
คุยกับมึงไงแหละ
ทำไม
มึงเอาเปล่า
ไม่เล่นเว้ยไม่เน้นตัวตัวเว้ยเน้นทีมเวิร์กเว้ย
ตัวตัวเองตัวเดียวเองเหรอไม่
ก็รู้อะ
ก็จะมาเยอะกว่านี้
เมฆแป๊บนึงเมฆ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 
มาดิ
กำลังมากำลังมา
เฮ้ยได้ของแล้ว
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
บายบาย ไปละ
อ้าว
แอบ
มา
แม่แม่สัตว์
อุ้ย
เตรียมลุกก็
มาสี่มาสี่ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
มาเลยสัตว์ไม่
ดีดีดีอุ้ยทีโมมาด้วย
อ๋อ
ทีโมอยู่ล่างไปเก็บทีโมดีไหมไม่เอา
มาเดมาเดตัวตัวได้เลย
มาเต่ากัน
อีโม่
มันมาร์กยังไง
ไม่เละไม่หมูนะครับ
ไปแจกทีโมด้วยปะ ปะ
มาเด
ปะปะโอะปะ โอะปะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
กาเลนฟาร์มมันเลยนะ
โอะไปแล้ว โอะโอะ
กูคงไม่อยู่กับโอแล้วเพราะโอออกของมาแล้ว
เอาเหี้ย
มาเด้มาเด้ตัวตัวได้เลยมา
อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น
มาเด้มาเด้กูเดินดันพื้นรออยู่อืด
หายตัวอยู่ดิเฮียพวกอะ เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละ
อุ้ยนี่ตกใจ
รอได้เลยไม่ได้
ตกใจนี่นี่เจอเต่าเต่าอ่ะ
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้เต่ามึงก็ไม่เรียกกูเลย กูก็จะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยปล่อยอันตีอันตีไม่มี
ไม่จำได้สัก
อ้าว
ตายห่า
แง่เอาบอก
อีโม
แหลมแหง
โอ้
โอ้ก็แหง
ก็ไปกาเลน
แล้วจะว่า
ล็อกปุ๊บ
เอ
ปึ้ม รอ
โอ้ยเนี่ยยืนไม่ได้แน่เลย
ไม่ทน
โอ้ยโม่โม่โม่หายไปไหนวะอุ้ยเต่าเต่าเต่าโดนดูตายเต่าเต่า
เต่าจะไม่ทน
เต่า
ไอ้เต่า มึงมาให้ไวเลยไอ้เต่า
เต่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเร็วทางนี้ทางนี้ทาง
เต่าเข้าไปแล้วไว้เต่าตายตายตาย เต่า
เพื่อนเต่ามันดีเว้ย
เต่าอะไร
เต่าเต่ามันมาแล้วเต่า
อ้าวใครมาอ้าวใครมาหลงอ่ะสัตว์
เพื่อนเตา
มีปัญหากับเพื่อนผมมาเล่ามีปัญหาเพื่อนผมมาเล่า
นี่พอกูจะเอามึงมึงก็หนีกันในไอ้เหี้ย
เนี่ยก็มาเอาตื้อ
เหี้ยคัก
ผมเป็นจูด้วย
กำลังมากำลังมา
แค่
เออ
เหี้ย
ครับ
เรียบร้อยง่วงหน่อย